เอก
11บว
บวก
กอะไรจึงจะได้ 18เราต้องหาเดิม
ช่องว่างใช่ไหม เท่ากับ อะไรเท่ากับ18
ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่18อะ18 11บวกอะไรจะได้ 18ขีดไปต่อไป11บวก
ใช่แล้ว 11บวก อะไร
นับดูสิ11แล้วอะไร
11
ยกมือขึ้นมาเอานับยกมือขึ้นมา10นิ้วนี่แหละยกมือขึ้นมาเลย
แล้วก็
11 10นับไปนับ10 11แล้วเท่าไหร่10อะไร
18เอ้ย 12 13 14 15 16 17 18
10 ทั้งหมดมีกี่นิ้ว
7ครับ
7นิ้วตอบ7
ตอบเอ้ย เท่ากับ
18
18
ตอบเดี๋ยวขีดตรงนี้ก่อนขีดข้างล่างก่อน
ต่ออวตอบ
ขีดตรงนู้นด้วย ตอบ
มันต่อ อ
เอาเติมตรงนี้ดิพี่เอก พิมพ์ข้างบนเนี่ย
ตอ อบอตอบ
18 ขีด
18 18ขีด
ใส่ขีดด้วย
ขอ อีขี ขีดอ ขีด
ตรงนี้ก็เขียนเหมือนกันนี่แหละแม่นี่เหมือนกันตอนนี้จะเป็น โจทย์การลบ
เอาเหรอ
เขียนเหมือนกันเลย
มอเอแม่ พระเอกแม่
นี่ดูข้างบนอย่าไปดูตรงนี้ดูข้างบนโจทย์ของเขานี่เดี๋ยวจะเขียนผิด
ของ ขอ อ งอของ ขอ ขอ กู นอขุน ซอ อือ ซือ ซือไม่โทซื้อ หอ เอ ดอ เห็ด
เขียนไป
หออมอหอม หออ มอ หอม มอ
อ้าว อันนี้เป็นวิธีบวกแล้วเราต้องทำวิธีลบ
ครับ ครับเรา
วิธีลบต้องทำยังไง
4 ลบ
วิธีลบต้องเอา
18 ลบ 11
จำนวนที่เยอะกว่ามาตั้งแล้วจำนวนที่น้อยกว่า
18 18 ลบ 11
ครับ18ตรงนี้ 18
18 2 4 8 18 ลบ 11
เท่ากับช่องว่าง
เท่ากับช่องว่าง เรายังไม่รู้
ยัง
ผลลัพธ์ของมัน
ไม่รู้ผลลัพธ์
ใช่
มีอยู่18
ที่อยู่18นับอีก11เนี่ยหักออกเอ้ยนับถอยหลังก็ได้
นับถอยหลังเอานับดู
น้ำท่วมเส้นมิตรภาพเนี่ย
โอเค
ไม่เนี่ย
อ้าว
10
กำไว้กำไว้กำไว้ง่ายกว่า กำไว้ อ้าว อยู่ในนี้มันมี10อยู่แล้วเนี่ยนับออกนับลบไปนับลบไป
10 18
เอา 17เหลือ18แล้ว17
9
เตือนภัยผู้ที่ใช้เส้นหมูแดง
18 17 17 18 10 19
เอา ไม่ใช่18 17 16 15ตัว
6 15 10 14
14แล้วนี่อีก10อะไร14แล้วถอยหลังไป
10 12
13
10 13 14 15 16
13 แล้ว12 11เนี่ยมันนับถอยหลัง
13 12 11
11แล้ว10
10
10แล้วอะไร
10
10 แล้วจาก10 อ้าว9แล้วอะไรอีกอ้าวให้มา11นี่9แล้วนี่อะไร9แล้วเท่าไหร่9แล้ว8
10 9 8
8เหลือเท่าไหร่ หักออก
หักออก
11เนี่ย11เนี่ย
หักออก11เหลือ1